ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูล้อ หมูกระทะนะครับ แปลงใส่ ตัวเล็กนะครับ SLX นะครับ นะครับ แปลงกับเรานะครับ ครับ เอานะครับ แปลงสดๆร้อนๆเลยครับ เพิ่งเป่าขี้ออกเลยครับ ขันน็อตเละล็อกเลยครับ เดี๋ยวเอางานออกจาก ปากกาจับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แปลงพร้อมใส่ S นะครับ พร้อมใส่ SLX เลยนะครับ นะครับ เอาไปลูกค้าก็ ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรเพิ่มนะครับ ก็ใส่ยางรัดยางแล้วก็ ใส่ได้เลยนะครับ การแปลงล้อ SLX SLX มีหลายแบบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางพื้นก่อน มีหลายแบบนะครับ ให้ลูกค้าเลือกล้อให้ได้ก่อนนะครับ ผม ทำให้ได้ทุกแบบนะครับ ผมมีตัวเลขนะครับ อยู่ใน หัวนะครับ ผม มีความเสี่ยงนะครับ ผมทำล้ออย่างเงี้ย ผมมีความเสี่ยงนะครับ ถ้า ล้อลูกค้าเป็นรอยนี่ผมต้องรับผิดชอบนะครับ แต่ผมทำ ด้วยความใจเย็นนะครับ ไม่มีรอยนะครับ นี่ครับ จบงานได้เลยครับ ครับ ก็คือถ้าแปลงล้อนะครับ ใส่ SLX นะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมี การแปลงแบบหลายวิธีนะครับ ก็เลือกล้อให้ได้ก่อนครับ เลือกล้อให้ได้ก่อนครับ แล้วก็ทักกันมาถามดีกว่าครับ ว่าจะแปลงแบบไหนนะครับ การแปลงแต่ละแบบราคาไม่เท่ากันนะครับ แต่ผม ทำเองกับมือนะครับ อย่างเงี้ย เองกับมือ ไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรมาเลยนะครับ ส่งล้อมาเลย ผมจัดการให้ได้เลย กลับไปประกอบอย่างเดียวนะครับ สนใจแปลงล้อนะครับ ก็ 061 ครับ 370 2484 ครับ โรงกลึงโอ๊ตเมืองเลยนะครับ แล้วก็บ้านรักรถเมืองเลยนะครับ อะไหล่เวสป้านะครับ ก็หาได้นะครับ ล้อให้เราหาก็ได้นะครับ ครับผม ขอบคุณครับ